ประเด็นแรกครับประเด็นที่วันที่ห้าที่หกกรกฎาคมนะครับ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะนัดไต่สวน ทั้งผู้ร้อง และผู้ถูกร้องนะครับ โดยพรรคเพื่อไทยได้มีความพร้อม ในวันที่หกกรกฎาคมนี้ จะได้ส่งท่านหัวหน้าพรรคท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ์ท่านเลขาธิการพรรค รวมถึงสมาชิกคนสำคัญของพรรคเนี่ยไปชี้แจง ต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับในกรณีที่ทางรัฐบาลรวมถึงสมาชิกพรรค ได้ ขอเสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งตาม เป็นไปตามเจตนารมณ์ของ รัฐธรรมนูญ ซึ่งพรรคก็เชื่อมั่นว่าเรื่องนี้ก็สามารถชี้แจงได้นะครับเพราะว่า ใน การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นการเสนอ ของการเสนอกฎหมายปกติของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ซึ่งถือว่า เป็นการทำหน้าที่โดยใช้เอกสิทธิ์ ซึ่ง ทุกฝ่ายไม่สามารถก้าวล่วงได้นะครับ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ ที่จะมองว่าเป็นการเสนอโดยผิดกฎหมายเนี่ย มันเป็น ลักษณะที่รัฐธรรมนูญ ได้แบ่งแยกอำนาจ ทางนิติบัญญัติบริหารและตุลาการไว้ ซึ่งเป็นหลักของการแบ่งแยกอำนาจ และที่สำคัญนะครับพรรคเพื่อไทยเอง ก็มีนโยบายที่ชัดเจนที่เราจดทะเบียนกับกกตเนี่ยว่าเป็นพรรค ที่ยึดมั่นในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข รวมถึง เรื่องที่สองครับ กรณีที่มีการยื่นห้าคำร้อง ซึ่งอัยการสูงสุดเองเนี่ย ก็รับวินิจฉัย และสุดท้ายก็วินิจฉัยว่ามีมติว่าคำร้องในวินิจฉัยไม่มีมูลและไม่ส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งถ้าเราไปมองเจตนารมณ์ของบทบัญญัติ มาตรา หกสิบแปด ซึ่งไปสอดคล้องกับมาตรา หกสิบสาม รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะครับมาตรา หกสิบแปด รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยว่าเรื่องต้องผ่านอัยการสูงสุด แต่ ผู้ร้องทั้งสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และเครือข่ายเนี่ยทั้งห้าก็ไปร้องตรง เรื่องนี้ เมื่อจะมีการตีความรัฐธรรมนูญที่ไม่ชัดเจนก็ต้องไปดูที่เจตนารมณ์ รวมทั้งเอกสารในการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งถ้าดูเราไปดูในร่างรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ย ซึ่งปรากฏรายงานการประชุมผู้ชัดเจนว่าต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุดเท่านั้น และต่อมาครับเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญเอง ก็ยัง อ้างอิงว่าการยื่นของประชาชน รวมทั้งหน่วยงานเนี่ย จะยื่นร้องตามมาตรา หกสิบแปด ก็ต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุด ซึ่งเรื่องนี้ทางพรรคเพื่อไทยมองว่าศาลรัฐธรรมนูญน่ะ น่าจะไม่มีอำนาจรวมถึงการขัดรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็จะเป็นข้อต่อสู้ต่อไปนะครับ ในการที่ทางพรรคเองก็ยังยืนยันว่า พรรคเพื่อไทยไม่มี เจตนาที่จะล้มล้างการปกครอง ตามมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญนะครับ และอุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนในการ จดทะเบียนไว้กับกกตเนี่ยรวมถึงการหาเสียงกับประชาชน เราก็มีความชัดเจน มีบทบัญญัติของพรรคเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถว่าจะชี้แจงได้ รวมถึงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่มีการนำเสนอร่างเนี่ย ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่งทับสิบเอ็ด ก็มีบทบัญญัติ ที่ห้าม ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยถือว่าอันเป็นโมฆะ มีบทบัญญัติในการป้องกันอยู่แล้ว เขาเรียกว่า มี safety valve อยู่หลายชั้น ถ้าสสรร่างผิดเพี้ยน ไปจาก ที่มีการนำเสนอร่างในมาตรา สองเก้าหนึ่ง เนี่ย ซึ่งมีอยู่หลาย หลายหมวดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอันตกไป และที่สำคัญเมื่อร่างเสร็จก่อนประกาศใช้ ก็ยังมีวาล์ว safety valve อีกชั้นหนึ่งก็คือการลงประชามติ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยขอยืนยันว่าไม่มี การล้มล้าง การปกครอง โดยเด็ดขาดนะครับ และพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ซึ่งผมเชื่อว่าขณะนี้ทุกฝ่ายโดยเฉพาะประชาชนทั้ง เกือบ หกสิบห้า ล้านคนเนี่ยจับตาอยู่ ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไร ซึ่งจะเป็นบรรทัดฐาน ให้กับ ประชาชนต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถูกต้องเป็นไปตามบทบัญญัติและเจตนารมณ์ก็จะนำไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์ในบ้านเมือง แต่ถ้าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ค้านสายตาประชาชนก็นำไปสู่ผลที่น่าจะตรงกันข้าม และอาจนำไปสู่ความสับสนวุ่นวายตามมา เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทย ก็พร้อมที่จะไปชี้แจง และก็เชื่อมั่นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะให้ความเป็นธรรม กับทุกฝ่ายนะครับ